สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์วัดระฆังกุเก่า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุนะครับ ฝังตัวแน่นโรยตัวบนพื้นผิวขององค์พระกระแจกกระจายหนาบ้างบางบ้างนะครับ บางส่วนบางแห่งบนสภาพพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับคราบขี้กุนี่จะหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวจะแกร่ง จะแห้งมองดูและนวลตาสังเกตง่ายๆนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่สันนิษฐานนะครับ น่าจะใช้แม่พิมพ์ของวัดระฆังในการกดแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกเด่นใหญ่ชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระถ้ามองตรงๆลงไปนะครับ ลักษณะองค์พระจะยกขึ้นทางด้านขวามือแล้วก็จะโยไปทางด้านซ้ายมือเล็กน้อยนะครับ ถ้ามองตรงๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่บางๆหนาๆนี่หลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ เปิดสภาพพื้นผิวพระด้านหน้า องค์นี้สภาพน่าจะล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ คงสภาพเดิมไว้นะครับ ส่วนองค์พระด้านข้างนี่ก็จะหนานะครับ สังเกตเห็นได้ง่าย ๆนะครับคราบขี้กุนี่บางๆฝังตัวบนพื้นผิวพระหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับ เป็นส่วนใหญ่ ส่วนสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่สังเกตเห็นนะครับ สภาพล้างเปิดสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับคราบขี้กรุนี่ยังฝังตัวแน่นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับ ด้านข้างนี้ด้านนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นได้ง่าย ๆเลยนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างมองตรงๆลงไปนะครับ สภาพ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะคมสันล่ำใหญ่เด่นชัดเจนนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับด้านล่างนี่ก็จะหนานะครับคราบขี้กรุนี่จะเป็นแผ่นฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านล่างเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นอยู่บนพื้นผิวพระนะครับเผยให้เห็นเนื้อหามวลสารด้านในนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพเนื้อหามวลสารด้านในนี่มองดูแล้วก็จะนวลตานะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตดูเนื้อหานะครับ จะออกขาวนะครับจะแห้งมองดูและนวลตาเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว สังเกตเห็นเนื้อหาด้านในนะครับเม็ดมวลสารนี่ผดขึ้นเป็นเม็ดกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยนะครับสันนิษฐานนะครับองค์นี้น่าจะใช้แม่พิมพ์ของวัดระฆังมากดแม่พิมพ์นะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมหรือจะดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านข้างนะครับองค์พระด้านข้างนี้จะหนานะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเป็นแผ่นเลยนะครับหลุดกระเทาะร่อนบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งนะครับเม็ดมวลสารนี่ผุดขึ้นมาเม็ดเล็กๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหลังสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับคราบขี้กรุนะครับบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวสันนิษฐานด้านหลังนี่เจ้าของเก่านี่ล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองเล็กๆนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นตามกาลเวลานะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยหรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้หรือแนะนำแนวทางในการลงกล้องนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับเพิ่งจะออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นี้ได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามนะครับทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับ องค์พระนี่ก็จะใหญ่นะครับ เกตเห็นนะครับไล่เก็บรายละเอียดองค์พระด้านหน้านะครับ ร่องรอยธรรมชาติบนพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุบางๆฝังตัวนะครับหนาบ้างบางบ้างหลุดกระเทาะล่อนออกนะครับองค์นี้สภาพด้านหน้านี่ไม่ล้างนะครับ เนื้อหานี่ก็จะหนึกจะนุ่มนวลตาสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเส้นซุ้นครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน